เฮยูนักเลงต่อน มื้อนี้จะพามากินปิ้งเป็ดแซ่บๆเนื้อเป็ดแน่นๆนุ่มๆแล้วเพิ่นก็เอือบมาได้ดีแฮงแต่ว่าไปแล้วอย่าลืมสั่งเมนูนี้เด้อผัดหมักไข่หลังเป็ดรสชาตินะสุดจัดจ้านหมักไข่หลังก็นุ่มๆบ่ฮู้ว่ามีไผเคยกินแล้วบ่แต่ว่าแอดกับเจ๊นะหาก็เคยกินเป็นครั้งแรกขอบอกเลยว่าติดใจจ้าแล้วก็จะมีหอยนางรมตัวใหญ่ๆสดๆบีบบักนาวใส่แล้วก็ซอยเข้าปากหอยนุ่มๆใส่กับพริกเผาแจ่วส้มกระเทียมเจียวแล้วก็ความจี๊ดจ๊าดของบักนาวทั้งฟินทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยหรือจะเป็นเมนู signature ของทางห้านก็น่าลองเด้อเลือดแปลงเป็ดเพิ่นให้มาแบบจานใหญ่ๆเลยนะทั้งตอนทั้งวัตถุดิบที่เพิ่นใส่ลงไปนี่อุ้ยครบเครื่องค่ะนอกจากปิ้งเป็ดแล้วปิ้งตีนกับปิ้งหัวเป็ดนี่ก็มีคือกันลาบเป็ดทางห้านก็จะมีทั้งแบบเป็นลาบเลือดและก็ลาบธรรมดารสชาตินะสุดจี๊ดจ๊าดอดใจบ่ไหวจะต้องได้เอาข้าวเหนียวคุยเลยจ้าหรือจะเป็นยำไส้ตันนี่ก็มีนะจ๊ะเป็นประเภทอบทางห้านก็มีทั้งอบเป็ดและก็อบตีนเป็ดอบมาแบบนุ่มๆเปื่อยๆพอดีดูดเลยหรือจะเป็นประเภทอาหารตามสั่งก็มีได้อย่างเส้นข้าวข้าหมูหรือว่าข้าหมูตุนอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเพิ่นตุนมาได้แบบนุ่มแห้งใส่กับน้ำราดช่ำๆนี่อุ้ยคักขนาดและทุกคนมาเบิ่งนี่นะเมนูต้มเลือดทางห้านบ่ได้ขี้ถี่ตอนเลยใส่มาให้แบบจุกๆใครที่กำลังซอกหาห้านปิ้งเป็ดแซ่บๆที่มีอาหารหลากหลายแบบนี้แอดขอแนะนำเลยเด้อห้านแอนนาปิ้งเป็ดทีเด็ดของห้านเล็กกับแมนปิ้งเป็ดตัวใหญ่ๆแล้วก็ปิ้งสดใหม่ทุกมื้อเบิ่งเอานี่เนื้อนุ่มๆแน่นๆแล้วก็หนังกรอบๆอีกอย่างหนึ่งทางห้านเพิ่นก็กว้างขวางมีหลายมุมหลายโซนให้เลือกนั่งมีดนตรีโฟกซองมันม่วนให้ฟังและเป็นห้องส่วนตัวเพิ่นก็มีเด้อสามารถรับแขกได้งานหนึ่งคุละและเพิ่นก็มีโปรโมชั่นพร้อมเบียร์ลาวและเบียร์คาวสเบิกซื้อห้าแถมหนึ่งตามไปจัดเบิ่งเด้อทุกคนห้านแอนนาปิ้งเป็ดวันจันทร์หาวันศุกร์แม่นเปิด สิบเอ็ดโมงตอนสวยจนฮอด สิบเอ็ดโมงครึ่งตอนแลงส่วนเสาร์อาทิตย์แม่นจะเปิดสี่โมงแลงเป็นต้นไปห้านเพิ่นตั้งอยู่บ้านทาพลานไซเขตหลักสี่อยู่แถวปกครองเมืองศรีนาคหรือว่าอยู่ตรงกันข้ามกับอาพาร์ตเมนต์สุภัตตา